มาจงทางนี้สัก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อ่ะครับ อ่าบ่าวขึ้นนอนดูบัดนี้
อ้าวบัดนี้
เออ
โอ้ให้เป็นปูเด้
อ่า
โอ้ย
อ
เออ
บ้านน้องไตเติ้ลเด้อหลังนี้เออ
อ่าฝันให้มันดีเด้ออ่าเฮือน
อื มผ้าห่มกะคัก
งามเฮือน สิริมงคล
เออ
อ่ะ
เอา
นอนนอน อ่าห่มผ้าพร้อมมันยามหนาว เออเอาอย่าลืมฝันเด้อ
ยามหนาวเด้เต้ฟันเอาตัวดีๆเด็ดๆ
เออ
เอออ่า
เด้
เอา
ยังสิได้เงินแสนเงินล้าน
แม่นุ้ยส่งออกไปในตะกร้า
เออเอานอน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 
เกินแล้วซุมนี้อ่ะบ่ได้ใส่แล้ว
อ้าวนอนสักก่อน
โอ้คักกันเนาะ
อืม
เตียงเล่าได้นี่เตียงเล่าเออไปเก้าแก้ได้นี่บ่ได้ทิมได้นี่
อืม
เตียงเอามาแต่เฮือนไม้แต่กี้ฝั่งทางคุณ
อืม
เตียงอสมพ่อเลยนี่
ครับครับ
ทาสีใหม่
เออการของใหม่เลย
เอออนุรักษ์
ครับ
อืม
เอกเอกเอก
ห่วยไก่เตี้ยคือนั่นขันเถอะวะ ขันเถิดไก่ทั้งนอก
เอก เอกเอกเอกโอ้แจ้งแล้วแจ้งแล้วบัดนี้โอ้แจ้งแล้ว เอาแจ้งแล้ว เออเป็นจังไดเนาะผู้นอนเฮือนหลังนี้เป็นจังไดเนาะฟัน
ฝันดี
ว่าแนวเลยเนาะฝันดีฝันดีอยู่บ่เนาะ
โอ้ยฝัน
เอาเอาความฝันสู่ฟังเลยนะบ่าวเอ้ยฝันดีว่าจังไดเนาะ
โอ้ยมีแต่ คาทาสทั้งหลายมาเต็มเฮือนเต็มซ่านน้ำกองน้ำ
นางซับล่า
โอ้
น้ำมูน้ำน้ำเงินน้ำทองละมาเต็ม
แก้วแหวนเงินทองเด้แก้วแหวนเงินทอง
ราคาท่านบริวาร
บริวาร
โอ้แก้วแหวนเงินทองแบบ
บ่โอ้มามามา
คาทาสด้วยสาวมา
สามาโง่ควาย เต็มเฮือนเต็มตาราง
ตื่นขึ้นมาโอ้มีทั้งหมดตัวนี้
โอ้
แนวอยู่แนวกินครบมาเออป่ารวยรวยรวย
เออสิริมงคล
เออ
นี่มีแต่แนวดีๆเออ
เงินแต่ทอง
ใครมาอยู่ก็มีแต่ลำรวยเนาะ
เออ
โอ้
เจ็บบ่มีไข้ก็บ่ได้
ความเจ็บก็มีความไข้ก็บ่มี
ไก่บ่สู้
บ่เออ
บ่มีไข้บ่ได้
โอ้
มีแต่ โศกมีแต่หมา
มีแต่โชคมีแต่
นะ
โอ้เฮือนหลัง
เอา
เฮือนพระอินทร์
ลูกหลานเหลนยายทองคำเว้ยเนาะก็ต้องมาเบิดแหละเนาะ
เฮือนพระอินทร์พระพรหมเนาะโอ้มีแต่โชคมีแต่ลาภ
เออ
เอออ้าว
เอออ่ะ
ไปบัดนี้
แล้วแล้ว
เออ หาอยู่หากินบัดนี้เฮา มาส่งแล้วก็หาอยู่หากิน
อยู่พี่ละว่ามันยกมาพี่ละว่าเนาะ
ยกมาพี่แล้วมากินพี่แล้ว
กินนี่แล้วกินอยู่เฮือนกินแล้ว
กินอยู่เทิงเฮือนพี่แล้วหาข้าวหาน้ำมา
แจ้งไว้พุ่นแล้วบ่
บ่ ฮะอยู่พุ่นบ่มีโต๊ะกินได้หลายอยู่พุ่น ฮะมีหม่องนั่งบ่อยู่พุ่น ฮะ
มาเลี้ยงเด้
ก็มาเลี้ยงนี่
เออมามามาผูกข้างนอกเลย
เฮา
โอ้ผูก
เฮาขึ้นบ้านใหม่เฮามากินเงินใหม่เลยเนาะ
เออกลับมากินพี่แหละ เนี่ยมามาผูกหม่องนี้ได้บ่เออมามา อ่ามามาผูกแขน
ผู้แขนให้เจ้าของเฮือนก่อนมามาเด้อเฮา
ผูกแขนมาจะบอกเงินมาผูก
เอาผู้ใดไปหาก็ไปหาบัดนี้
จุ่มมาละมาผูกพอดีมาจุ่มมาที่เป่าห้องก็มาแล้วเหลือแต่อาหาร
ยกอาหารมาตักพี่เลย วาง อืมเงียบเข้าไปเอาบักละเตรียมโต๊ะ เอาไข่ลูก
แขนได้บ่เข้า
เอาที่เข่ามาเนี่ยแม่ดอง ยกเข่ามาใส่มือให้ร้านเนี่ย
เอ
ยกเข่ามา
ผูกแขนผูกแขนเจ้าของเฮือน
อืม
โอ้เขาก็เต็ม
โอ้ยไข่สุกเลยลูก
เต็มตี
คนนี้หูเมื่อวายา
กวัดนี้ดีกวัดใสดีกวัดใส
สุกแล้วใครกินได้
อ้าว
ยาต้มเต้ตีสี่พุ่น
เจริญก้าวหน้าทั้งทางธรรมเด้อนะดูแลอุปถัมภ์และคำสู้ลูกหลาน ไปเรื่อยๆนะครับให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยเป็นหมโพหมไส้ เป็นโพต้นใหญ่เป็นไส้ต้นกล้าให้ลูกหลาน
เอาเงินมาใส่มือแน่
พึ่งพาอาศัยนอนหลับ
กระเป๋าอยู่ใส่ตาเห็นอยู่บ่กระเป๋า
นอนตื่นให้ได้เงินล้าน
เอามาใส่
ออกจากบ้านอย่าได้มีศัตรูให้มีผู้ซอยสู้
ปอนปักใส่มือ
มีโชคลาภเนื่อง
มีเงินมีคำเด้อ
ให้เขาของล้นอังเออ ให้ได้นั่งเป็นเศรษฐีซอยลูกซอยหลานเด้อให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยสา
สาธุ เอา
สาธุ
ตาเอากระเป๋าเงินมาให้ในอยู่ในตะกร้าเห็นบ่
แบ่งด้วย
แบ่งเด้อแบ่งเด้อว่าจะ
โอ้ยดีกวัดใส่ดีกวัดใส่เออ
อืม
เออใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้รักผู้ใหญ่เด้อให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่พึ่งพาอาศัยเด้อ
มองปอน
อาชัยสิทธิชัยสิทธิธนะลาพัง
มานี่
อุอะโมมะมุนมามหามุนมังสวาโห
ผูกแขนให้ค่ะ
เออเข้าหน้าต่างเข้าประตูผูกก็ได้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดไว้จะข้าวผูกแขนให้พามก่อนข้ามขั้นตอนน้อยนึง
บ่ยากดอกนะ
เออไว้ผูกได้ไผบ่ให้เก้าอ่อนขวัญอ่อนได้มีลูกมีหลานเป็นพ่อพามนี่มันดีแล้ว
เออ หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้
ผูกแขนข้าม
จับแขนเพิ่นแน่จับแขนหลานแน่หลานร่องพอให้ได้เป็นพอไว้ไว้เด้อ
ได้เป็นอยู่ดอกได้เป็นได้เป็น
กุดเรือคำก็ได้ บ่ได้ดิ่มได้ปะได้ ลูกหลาน
ก็ได้ ผงผ้าต่อไปพัฒนา
อืมเบิ่งลูกเบิ่งหลานหลนต่อไปภายหน้าแล
แข็งสุขภาพแข็งแรง
นี่เดี๋ยวเพิ่นถามผู้ใดเป็นพ่อพามนี่แหละ
อ่านี่เรา
พ่อพามกับพี่น้องเฮานี่ล่ะว่าติ
เอาผู้
เอาผูกต่อกันไปบัดนี้ ให้แม่จอยผูกให้บัดนี้
ต้องกินกระเทียบ
ผูกแขนใจ
มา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 
เออ ก็เป็นหลวงพ่อใส่ครูลูก
เดี๋ยวอันพ่อพามจังผูกให้อสมพ่อกับแม่นุ่ยนำกับแม่จอย
ต่อไปนี้ก็
เลยป้อนแขนไปให้พ่อพามผูกให้
ขอ
น้องสาวผู้ติดกับเฮานี่แหละ
เงินแต่ทองไหลมานะมา
สาธุ
โลกยามีไผ่ยามีมีแต่โศกมีแต่ใส่เด้อ
ต่อไปไปหน้า
มักหลายแต่ลูกอย่ามีนี่ล่ะเอาเอาเอาไม่ดองเอา
ให้
เงินดอก
อืม
จ้า
อืม
ให้ลูกหลาน
อืม
สำนักไปหนาคนที่หาบริการสลัดเลื่อนล่ำถึงห้องแก่นถ้ำ
อืม
ทำเอาไว้ลูกหลานให้ตลอด
หนึ่งคันมาให้ปูผูกแขนให้เด้อบัดแล้ว
เจ้าปรารถนา
อืม
สิไปมาเหนือไตทั้งใดก็ให้พานให้มีบริวารแวดล้อมสองข้างดังประสงค์เลย
อืม นึกบักลาถอยออกลูกให้ปูผูกแขนให้
หนึ่งอัน
ป้าได้เงินผูกให้พ่ออแน่อัน
พอพามพี่
พ่อพาม พ่ออคำย่างอ่ะอันนี้ก็น้องสาวอันนี้ก็ได้เออเอา
อืมพอ
เพิ่นมาเซาเฮือนนาโตอยู่นี่ก็น้องได้ออยู่นี่
ผมเขาคนคุ้นๆอยู่ไหม
น้องสาวน้องสาว
เออ
เอาดีเอาดีเอาเด้อ
อืม
เอาปู่ผู้แขนเอาเด้อบ้านนี้นะอยู่กับหยานี่ล่ะเพื่อเรียนหนังสือเก่งๆอย่าเล่นอย่ากี่ได้
อ่ายิ้มยิ้ม
หมอ
โอ้ก็ได้หลายรอยแต่ว่า
หลานก็ได้เป็นหมอเด้อดูแลหยาผมเด้อ
ดูแลยาดูแลปู่แล้ว
มีแต่สุขแต่สุขอ้าว
อืมเอาไข่ใส่มือให้พ่อตายแน่แม่จ้อยเอาไข่ใส่เพิ่นเอาไปต้มเพื่อม
ผู้ให้หวยบอกหรือผู้
เอาไก่ยับมาให้พ่อพามผูกให้ลาเอาเปิดร้านใหม่อันเอ่อใส่หญ้าเต็มเด้นี่อันสันยังเกาะสันสะพายสันเซอร์วิส
ให้ลำ
เข้าเลยเข้าเลย
ให้แต่เงินแต่ทองเข้ามาเออ
ตุ้มตุ้มมาผูกแขนก่อนตุ้มเอากินบัดนี้ลูกกิน
อย่าลืมเด้อผู้ขนาดเตเด้อ
เออผูกให้นาเตี้ยในเด้อสร้างสร้างผูกให้สร้างผูกให้เมียสร้างน้
แข่งเข้าแข่งฝันมานะ
รวยลำรวย
นาเตี้ยเข้ามา
ยังใครอยู่บ่ใครอยู่บ่ไม่ดอง
มามาตุ้มจกข้าวใส่มือให้ผัวหน่อย แล้วเอาข้าวเอาไข่วาง
เอาใครก็ได้
เพิ่นบ่เอาเข่าเพิ่นอยากเอาแต่ไข่
ไข่ก็ได้ใช่ไหม
อืมตาตาเอาใส่มือสร้างไง
กำปึ๊บ
ว่าแต่เอาใส่มือว่าที่กำปั๊บเลยบ่มือ
สำนักไปหาคนเลือหาบริการสลัดเลื่อนล่ำถึงห้องแก่นถ้ำ
บ่ให้เก่าอ่อนคอนอ่อนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน
ให้ตลอดเป็นยอดคนตลอดสมใจปรารถนา
สาธุ
ไม่ยังเลยลูก
เหนือไตทั้งใด
ยัง
ขอใคร
เพิ่นนึกว่ายาบ่ให้ต้มได้นี่เพิ่นว่ากินไข่ดิบไปตียายาต้มแต่ตีสี่เอาผูกให้เมียสร้างออกจากโรงพยาบาลผ่าตัดเอาตาเอาใส่มือเอาแล้วผ่าตัดไว้ตัดลำไส้ตัดลำไส้พุ่นเด้อนี่รอดตาย
เขาก็ได้รู้จักเนาะผมมีคนบอก
โอ้ยแม่ป้านี่แล้วพาไปพาไปปาด
เออห้อยรอดยังไม่ป้าเด้
หน่อยเบิดแฮะสองหมื่นพุ่นเด้อ อันนี้อันคุณนายสร้างก็ได้เกือบเฮีย
มันหนีไปหนีไปพยานโลกา
เออเกือบเฮียเด้อ
เจริญรุ่งเรื่องบัดนี้เออมีแต่ความสุขความเจริญ
เจริญเจริญ
เออชยสิทธิชยสิทธิธนังลาภัง
มีแต่รวยกับรวย
อืมเฮงเฮงปังปัง
นอนตื่นอะไรเงินล้าน
เงินทองเขาอย่างเดียวบ่ให้ให้มีแต่ข้าว
นี่แหละนอนตื่นอะไรเงินล้าน
อันพ่อพามเอาไข่ให้ไก่แน่สองหน่วย
อืม
อ่ะไข่เธอก็เอาใส่ในถุงกระเป๋าไว้ไม่ให้คืน เอาสองก็ได้ใส่
ลูกนี้แบบ
เออเออลูกไหนมีค่าเท่าเก่าเอาสองลูกเอาสองลูก เอาสองลูกให้ผัวด้วย
อ้าว
เอามากินข้าวบันพ่อพาม
เพิ่นจะไปโรงเรียนได้ผอเพิ่นก็ดีรองผอก็จะศึก